สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดอกเตอร์เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดรเอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโชคดีมากเลยครับ ได้ไปร่วมกิจกรรมดีๆกิจกรรมหนึ่งครับ เป็นกิจกรรมขัดพระพุทธรูป แล้วในงานนั้นรู้สึกดีมากที่ได้พบบุคคลที่เข้าข่ายเป็นปูชนียบุคคลที่มีความสำคัญมากมาสืบทราบประวัติทีหลังว่าเป็นระดับศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสาขาวรรณศิลป์ คือคุณครูอรสมสุทธิสาคร และท่านให้เกียรติเรามาเป็นแขกในรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกัน
ครับ
วันนี้ขออนุญาตเป็นคนเกริ่นแนะนำวิทยากรหรือแขกของเราเข้ามาร่วมรายการนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับที่ให้เกียรติร่วมรายการของเรา คุณครูอรสมสุทธิสาคร สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีคั่ะ
สวัสดีคร บ ครับผมครูครับอยากให้คุณเล่าถึงตัวเองคร่าวๆนะครับ
ครับ
ว่าเป็นใครมาจากไหนครับ
ค่ะ เป็นคนเมืองจันทร์นะคะ จริงๆต้องบอกว่าคือที่บ้านทำสวนนะ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยที่บ้านขายหนังสือ แล้วก็เราเติบโตมากับหนังสือกับพ่อแม่ที่รักการอ่าน พ่อชอบบันทึก แล้วก็แม่ก็บันทึกถึงวันที่แต่งงานกับพ่อวันที่แม่คลอดเรา คือเราเติบโตมาแบบนี้ แต่จริงๆน่าจะเป็นเพราะว่าความเหงาทำให้เราอยากเป็นนักเขียน
ครับ
คือเราถูกส่งไปโรงเรียนกินนอนตั้งแต่เด็กๆอะนะคะ คือเป็นความรู้สึกของคนสมัยก่อนนะ ที่รู้สึกแบบเอาลูกไปอยู่โรงเรียนกินนอนเนี่ยคือการให้สิ่งที่ดีที่สุดไปอยู่กับซิสเตอร์นะคะ เป็นโรงเรียนคริสต์น่ะ มันก็ทำให้โอ้โหปีหนึ่งแบบกลับบ้านหนหนึ่งคือไปตั้งแต่อายุสามขวบแปดเดือนน่ะ มันเหงาแล้วก็รู้สึกว่าเหวมาก มันเป็นสิ่งที่ทรมานใจเด็กคนหนึ่งมาก แล้วก็ หันไปหันมาคือไม่เห็นอะไรนอกจากหนังสือนะคะก็เลยอ่านมาเรื่อยตั้งแต่ในตู้หนังสือที่โรงเรียนกินนอนนะคะ
ครับ
จนไปถึงห้องสมุดโรงเรียน ห้องสมุดประชาชนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็พอเข้ามาเรียนที่กรุงเทพ ก็เข้าหอสมุดแห่งชาติในวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็จำได้ว่าตอนเด็กๆก็ฝันอยากเป็นนักเขียนแต่อายุเก้าขวบ แล้วก็ได้มาอ่านหนังสือเล่มหนึ่งคือละครแห่งชีวิตของหม่อมเจ้ากาดำเกิงตอนอายุสิบห้า แล้วก็อุ้ยตื่นตะลึงมากว่านี่มันคือชีวิตของนักหนังสือพิมพ์ของนักเขียน แล้วก็รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากเป็นนักเขียน ตอนนี้ก็เขียนหนังสือมาแล้ว ห้าสิบสี่ เล่ม ก็เป็นหนังสือในแนวสารคดี เพราะว่าชอบงานสารคดีอะค่ะ สารคดีเป็นงานของชีวิตจริงของการลงพื้นที่จริงค่ะก็
อืม
ก็ชอบเรียนรู้ชีวิต แล้วก็ความที่เราอยู่ในโลกแคบอะค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากไปเห็นโลกกว้างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็งานที่ทำส่วนใหญ่เป็นสารคดี เขา เขาก็จะแย่ๆกันในวงการว่าเป็นเจ้าแม่สารคดีสาย dark ก็เรื่องที่ทำมันก็จะเป็นในเรื่องแบบชีวิตของคนที่อยู่ในซอกมุมมืดอะค่ะ อย่างชีวิตของผู้หญิงกลางคืน ชีวิตของคนอยู่ในคุก ชีวิตนักโทษประหาร ชีวิตมือปืน หรือปัญหาของผู้หญิงที่ถูกข่มขืนทำแท้งเรื่องของเด็กกำพร้า ตลอดถึงเรื่องแม่ที่ทิ้งลูกแม่ที่ฆ่าลูกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สาย dark ทั้งนั้นนะคะ อันนี้ในส่วนของการเขียนนะคะ
เป็นคนรักการอ่านผันมาเป็นนักเขียนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับและผลงานชิ้นแรกคือชิ้นไหนครับอาจารย์
เออชิ้นแรกเนี่ยอายุสามสิบนะคะ แต่จริงๆก็คลุกคลีอยู่ในแวดวงหนังสือคือตรวจปรูฟพิสูจน์อักษรมาตั้งแต่อายุสิบแปดนะ แล้วก็ทำกิจกรรมเป็นประธานชมรมภาษาไทยสมัยเรียนอยู่สายปัญญา คือก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องชมรมภาษาไทยอย่างนี้ค่ะ มันก็เหมือนกับอ่านเยอะ คือสมัยก่อนนักเขียนหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาต้องเริ่มจากการพิสูจน์อักษรก่อนค่ะ ก็มีผลงานเล่มแรกก็ตอนอายุสามสิบตอนนี้อายุหกสิบห้า <laughs> ย่างหกสิบห้าก็จะสามสิบห้าปี
ครับ
เขียนงานมาเกินครึ่งหนึ่งของชีวิตมาหน่อยนึงอะครับ
ครับครูครับเมื่อสักครู่นี้ครูพูดถึงงานเขียนของครูในห้าสิบสี่เล่มถือว่าไม่น้อยนะครับครูจำได้ไหมครับว่าเล่มไหนที่ภาคภูมิใจหรือว่ามีความรู้สึกชอบกับผลงานชิ้นนี้และแรงบันดาลใจการเขียนหนังสือเล่มนั้นเกิดจากอะไรครับ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า งานทุกเล่มก็เกิดมาจากความรัก คือนักเขียนเนี่ยเวลาพูดถึงผลงานมันก็เหมือนกับลูกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เขียนมาเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราเลือกประเด็นหรือเรื่องที่เราสนใจอะค่ะ ซึ่งประเด็นที่เราสนใจเนี่ยคือเราเป็นคนชอบเรียนรู้ชีวิตที่ในมุมมืด ในเรื่องของความทุกข์ เรามักจะมีโจทย์ที่ถามตัวเองอยู่เสมอคือตั้งแต่เด็กๆเราเหงาเนาะ เราเป็นเด็กที่ว้าเหว่ เพราะว่ามันต้องจากบ้านนะคะ มาไกล
ครับ
ก็ทำให้เรารู้สึกว่า แล้วเวลาเรามีความทุกข์ หรือเวลาที่คนอื่นเขามีความทุกข์เนี่ย เขาอยู่กับความทุกข์ได้ยังไง คือที่เรียกว่าไม่พ่ายแพ้จนอยากจะลาโลกไปซะก่อน มันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เป็นอย่างนั้น เราถึงรู้สึกว่าเรามีคำถามตรงนี้ แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากเข้าไปเรียนรู้โลกของคนที่ชีวิตอยู่ในมุมมืด เราก็เลยทำในงานที่เรารัก จริงๆแล้วก็แฮปปี้มีความสุขนะคะกับการทำงาน มันสนุก คืองานเขียนสารคดีเราไม่สามารถนั่งทำงานอยู่ที่ได้
ครับ
เราต้องไปลงพื้นที่ คือไปแบบร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำเลยนะคะ ไปคุกไปซ่อง แล้วก็เดินทางไปทั่วประเทศนะ เพื่อจะเก็บข้อมูลอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นแรงงานของความรักทั้งนั้น แต่ถ้าถามว่าโดยหลักๆ ถ้าพูดถึงงานเล่มแรกเนี่ย ละครชีวิตเจ้าชายนักประพันธ์ก็เป็นงานที่เรารู้สึกจะภูมิใจ เพราะว่าเราเขียนถึงนักเขียนที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากเป็นนักเขียนนะคะ
ครับ
เมื่อตอนอายุ สามสิบ แล้วก็อาจจะเรื่องมือปืน ซึ่งเราก็รู้สึกว่าก็น่าสนใจดีตรงที่ว่าเวลาเราอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยเราก็จะเห็นข่าวโอ้มือปืนอะไรเงี้ย แต่เราไม่รู้ที่มาที่ไปว่าอะไรที่มันหล่อหลอมให้คนคนหนึ่งต้องก้าวเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในเส้นทางมือปืนนะคะ หรือว่าตอนที่เขียนเรื่องเด็กพันธุ์ใหม่ วาย เอ็กซ์ ตอนนั้นมันก็สหัสวรรษที่ ยี่สิบ มันก็ปีคศสองพัน ตอนนั้นเราก็อายุสัก สี่สิบ กว่า แต่เราก็อยากสะท้อนชีวิตของเด็กวัยรุ่น อย่างน้อยเราอยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าคนเป็นครู ซึ่งทำงานอยู่กับเด็กวัยรุ่นเนี่ยได้อ่าน เราก็เข้าไปตอนนั้น อาร์ ซี เอ ยังดังกระหึ่ม เราไปหมดอ่ะ คือเหมือนกับเราลงพื้นที่เพื่อที่จะเรียนรู้ชีวิตของเด็กๆ มันก็เป็นการทำงานที่เรารู้สึกท้าทายแล้วก็สนุกดีอะค่ะ หรือว่าไปตามสถานที่อโคจร มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันมีสีสัน และมันได้เรียนรู้ชีวิต แล้วก็ทำให้เราเติบโตขึ้น แล้วก็ไม่ตัดสินคนนะคะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งแม่ที่ทิ้งลูกไว้ แม่ที่ฆ่าลูกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะเห็นหนังสือพิมพ์พาดหัวว่าแม่ใจยากใจมาหรืออะไรเงี้ย แต่เราก็รู้สึกว่าคนมันก็มีเรื่องราวมีที่มาที่ไป มันทำให้เราเปิดใจกว้างอะค่ะที่จะไม่ตัดสินคน
ครับ
แล้วก็พยายามมองคนอย่างให้โอกาสอย่างให้ความเข้าใจอะค่ะ
ครูครับ มีสำนวนหนึ่งที่ผมพบเห็นบ่อยๆคือคำว่าสุดลิ่มทิ่มประตู
ครับ
ความหมายว่าอะไรครับ
อืม
และมีที่มายังไงครับ
สุดลิ่มที่ประตูนี้คือตัวเองเป็นคนที่ทำงานแบบเรารักงานนี้นะ เราเข้ามาบนเส้นทางนี้เนี่ย เราไม่เคยถามตัวเองว่า แล้วงานที่เรารักเนี่ยมันจะหล่อเลี้ยงให้ชีวิตเราอยู่ได้ไหม เพราะเราเขียนหนังสืออิสระ เรารู้สึกว่าเรามีความรักนำทาง เพราะฉะนั้นทุ่มเทกับมัน เราไม่เคยถามตัวเองว่ามันจะให้อะไรกับเรา หรือแม้กระทั่งไม่ว่ามันจะให้รางวัล หรือมันจะนำเราไปสู่ทิศทางไหน รู้แต่ว่า เออ มีความสุขที่ได้ทำงานที่เรารัก แล้วก็ยังมองเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับผู้อ่านบ้าง ทำให้ผู้อ่านเนี่ยได้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ทำให้หูตาเขากว้างไกลขึ้น ถ้าภาษาฝรั่งเขาเรียก extreme ถ้าภาษาไทยพูดกันเอาแบบสมบัติสำนวนก็สุดลิ่มทิ่มประตูอะ คือเราเป็นคนแบบไม่มีกั๊ก คือแบบเราเต็มที่กับงานของเรา คือทำโดยเราไม่ได้คำนึงว่ามันจะเหนื่อยไม่เหนื่อย เรารู้สึกแบบเต็มที่ประมาณนั้นน่ะ นี่ก็คือคำเป็นสำนวนนะ สุดลิ่มทิ่มประตูก็ extreme ภาษาฝรั่งค่ะ
ครับ ครูครับ เมื่อสักครู่นี้ครับ ครูพูดถึงเรื่องของการลงพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะลงไปเก็บข้อมูลจริงๆในการใช้ชีวิตของกลุ่มบุคคลที่เราต้องอ้างถึงนะครับ
ค่ะ
มีเหตุการณ์หรือว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นระหว่างที่ลงพื้นที่บ้างไหมครับ
จริงๆแล้วใช้ชีวิตเข้าไปในสถานที่อโคจรเยอะ แล้วก็ตอนสมัยที่ อาร์ ซี เอ ยังดังเนาะ คือเราก็เข้าไปเก็บข้อมูล อย่างปฏิยาอีอะไรพวกนี้เราก็เข้าไป หรือเราเข้าไปในซ่อง ซึ่งเราก็เห็นตอนสมัยที่เอสมันยังดังๆตอนนั้นน่ะ คือคนเป็นเอสแล้วตายอะนะ สมัยก่อน มันก็ย้อนหลังไปเป็น ยี่สิบ ปีแล้วมั้งเราก็เข้าไปในซ่อง ซึ่งมันมีทั้งซ่องกลางวันว่าซ่องตามหมู่บ้าน เราก็เห็นสภาพที่ผู้หญิงก็ไอก็ค่แคกแล้วก็ยังต้องมารับแขก ภาพที่บางทีเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออชีวิตเนาะ น่าเห็นใจ น่าเวทนา แล้วก็บางทีเราเข้าไปในพัดพงนะ ซึ่งมันมีการเต้นเขาเรียกว่าขอโทษนะคะ คืออาจจะเป็นคำพูดที่ไม่สุภาพ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริง เขาเรียกว่าเต้น fucking show แต่ที่ประทับใจก็คือเราเจอผู้หญิงที่เต้นแบบนี้แหละ สองคน คนหนึ่งเก็บทารกจากกองขยะมาเลี้ยงอะ
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งเอาเด็กที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ที่เขาทิ้งเนี่ยเอามาเลี้ยงดู คือเรามีความรู้สึกว่างานสารคดีเราไม่สามารถวัดคนจากภายนอก ถ้าเป็นเราเราไม่กล้าหาญขนาดนั้น ทั้งๆที่เขาก็มีภาระแล้ว เรารู้สึกว่าหัวใจเขาสะอาดน่ากราบไหว้มากเลย คือเรารู้สึกว่าการเป็นนักเขียนสารคดีก็คือการเป็นนักเรียนรู้ชีวิตอะค่ะ อันนี้ที่เราบอกว่าเราตัดสินคนไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
เสียงสะท้อนจากผลงานที่ค่อนข้างจะสุดโต่งเนี่ยครับ เชื่อว่ามันต้องมีผลต่อสังคมมากๆอะครับ ปกติคุณครูรับมือยังไงกับแสงสะท้อนที่เกิดขึ้นจากผลงานของตัวเองอะครับ
คือมันเคยมีตอนที่ไปบรรยายต่างจังหวัดน่ะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่ง แล้วก็ไปบรรยายให้กับพวกนักศึกษานะคะ ตอนแรกก็จะมีคนมาฟัง แล้วเขาก็จะบอกเราก่อนที่จะขึ้นเวทีบอกที่แรกเนี่ยเราตกใจ เขาบอกว่าอ่านงานคุณอรสมแล้วนอนไม่หลับเป็นอาทิตย์ เราก็ตกใจ พอตอนหลังก็เจออีกว่าอ่านงานคุณอรสมแล้วนอนไม่หลับเป็นเดือนค่ะ เราก็แบบขำๆแล้วตอนนี้ แต่เขาบอกว่าแต่ก็ยังอยากจะอ่าน เพราะว่าอ่านแล้วมันทำให้ ได้เรียนรู้ชีวิตไงค่ะ ทำให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ส่วนใหญ่ก็คนที่อ่านงานของเรา คือมันก็จะเป็นเหมือนบุคลิกของงานของเราไปแล้ว ที่เขาก็จะขนานนามว่าเจ้าแม่สารคดีสายดาร์กคือไม่ค่อยเคยเขียนถึงโลกที่มันสุนทรีโลกที่มันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่เราก็รู้สึกว่านี่ก็คือการทำหน้าที่ของเรา การทำหน้าที่ที่นำเสนอความเป็นจริง
อืม
แล้วก็ทำให้เขาได้เห็นที่มาที่ไปของเรื่องราวตรงนั้น
ครับ
หรืออะไรพวกนี้ค่ะ มันทำให้เอออย่างที่บอกอะค่ะ นอนไม่หลับ แต่ก็ต้องอ่าน แล้วก็มันทำให้คนอ่านได้เข้าใจรากของปัญหา เหมือนที่เราจะรู้สึกว่าคำว่าพ่อคำว่าแม่สำหรับเรา คือเป็นคำที่ขลัง เป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วในชีวิตนะคะคำที่สวยงาม
ครับ
แต่เราเคยไปคุยกับเด็กกำพร้าที่เขาเติบโตมาในสถานสงเคราะห์นะคะ ซึ่งเขาไม่เคยเจอพ่อเจอแม่ คือคำว่าพ่อคำว่าแม่สำหรับเขาเนี่ย มันเป็นปริศนาทั้งชีวิตนะคะ แล้วก็มันมีคำพูดที่สะกิดใจเราเนาะ คือคำว่าพ่อคำว่าแม่สำหรับหนู คือหน้ากระดาษที่ว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เส้นบรรทัด โอ้โห คือมันเหมือนพัสมธุลี ความว่างเปล่านี้มันยิ่งกว่าความเกลียดหรือความชังอีกนะคะ มันคือการไม่มีตัวตนในพื้นที่ใจของเขาเลย ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์มันมีที่มาที่ไปเสมอนะคะ เรารู้สึกอย่างนั้นค่ะ
ครูครับคนตาบอดส่วนใหญ่จะคุ้นเคยในลักษณะที่ว่าเป็นครูสอนให้คนตาบอดหัดเขียน
ค่ะ
วรรณกรรมนวนิยาย
อ่า เขียนงาน
ตอนนั้นเริ่มต้นครั้งแรกๆเป็นยังไงอะครับ
คือจริงๆอีกบทบาทหนึ่งของตัวเองเนี่ยก็คือการที่เราเป็นนักเขียนสารคดีนะคะ ก็คือเราไม่ใช่นักวิชาการแต่ว่าเป็นงานเขียนจากการลงพื้นที่จริง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหมือนกับอาจารย์พิเศษ หรือว่าได้รับเชิญไปสอนไปบรรยายนะคะ ที่นั่นที่นี่ ทีนี้ก็มีครั้งหนึ่งที่คุณพึ่งบันดีสันติวุฒิเมธีเขาจัดกิจกรรมคือการสอนการเขียนให้กับกลุ่มคนตาบอดมันก็รู้สึกจะประมาณสัก สองสาม ปีแล้วนะคะ เขาก็ติดต่อให้ไปเป็นวิทยากรคนหนึ่งให้สอนการเขียนเรื่องเล่าเรื่องสารคดีอะค่ะ เราก็บอกแล้วมันจะไปสอนกันได้ไงการสื่อสารการอะไรเราไม่แน่ใจนะคะ เขาก็บอกว่าเออพี่มาเหอะ พี่ก็เรียนรู้ไปเองก็ได้ไปสอนอยู่ ก็สักสองเดือนสามเดือนมันเป็นไข้ต่อเนื่องอะค่ะ แล้วก็ได้พบกับลูกศิษย์ซึ่งเราก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็หลายๆคนก็เขียนงานได้ดีอะค่ะ
ครับครูครับครูเขียนงานปัจจุบันนะครับเล่มล่าสุดนี้คือเรื่องอะไรครับ
ล่าสุดชื่อบาดแผลของดอกไม้ค่ะเรื่องที่
มีที่มาที่ไปยังไงครับ
บาดแผลของดอกไม้นี่ตั้งแต่เขียนมาต้องบอกว่าเรื่องนี้ <laughs> โหดที่สุดก็ว่าได้ แต่มันก็เป็นเรื่องจริง
ครับ
คืออย่างที่บอกว่าเป็นคนสนใจประเด็นปัญหาสังคมนะคะ คือเชื่อว่าเราทุกคนคงเคยผ่านตาหรือว่าได้ยินเรื่องราวที่ว่าผู้หญิงที่พิการแล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ครับ
ขอโทษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาบอดหูหนวก หรือว่าพิการทางสติปัญญา หรือว่าพิการทางร่างกาย หมายถึงว่าอาจจะแขนขา หรือว่าบางคนอาจจะเป็นพิการซ้ำซ้อนหลายๆอย่างนะคะ ก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศ แล้วเรารู้สึกว่าในฐานะที่เราเป็นนักเขียนสารคดีคนหนึ่ง เราอยากเสนอภาพความเป็นจริงตรงนี้ออกไปให้สังคมรับรู้ คือเราไม่ใช่นักกฎหมายที่เราจะสามารถไปแก้ไข ข้อกฎหมายได้ เพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับผู้หญิงกลุ่มนี้ให้มากขึ้น เราทำตรงนั้นไม่ได้ แต่บทบาทของเราคือนักเขียน เพราะฉะนั้นในความเป็นนักเขียนสารคดีเราก็อยากสะท้อนความเป็นจริงของเรื่องตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปคุยกับผู้ที่เป็นเหยื่อหรือว่าพ่อแม่หรือคนใกล้ชิด หรือว่าแม้กระทั่งผู้กระทำหรือคนในแวดวงยุติธรรมอะไรพวกนี้ค่ะ คือมันเป็นหนังสือเล่มที่คนอ่านก็บอกว่า โอ้ เครียดที่สุดแล้ว แต่เรารู้สึกว่าเราอยากเสนอความเป็นจริงตรงนี้ คือเราไม่อยากให้แค่เกิดขึ้นอีกแล้วเลย โอ้ยน่าสงสารเนาะ น่าเห็นใจเนาะ แต่เรารู้ว่าเมื่อเกิดมันมีผลพวงที่ตามมากระทบมากมาย บางคนมีลูกที่เกิดจากการข่มขืน
ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าเด็กก็ต้องเติบโตมาในสถานสงเคราะห์ หรือว่าพ่อแม่ซึ่งแก่เฒ่าแล้วก็ต้องมารับผิดชอบ หรือว่าการที่ไม่สามารถดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำได้ เพราะว่าอาจจะด้วยดวงตาที่มองไม่เห็นหรือสติปัญญาที่เขาอาจจะดาวเป็นความด้อยโอกาส ในหลายๆอย่างที่ทำให้ผู้กระทำผิดลอยนวลแล้วก็อาจจะเกิดเหตุซ้ำขึ้นอีกอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ เรารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของคนเขียนสารคดีคนหนึ่ง
ครับ
ที่คุณพยายามทำพยายามชี้ให้สังคมได้เห็นนะว่ามันมีปัญหาแบบนี้แล้วก็หวังว่าให้คนที่ในกระบวนการยุติธรรมสร้างพื้นที่ปลอดภัยอะไรให้กับเขาเพื่อที่เหตุมันจะได้เกิดขึ้นน้อยลงค่ะ
ครับ
ครูครับถ้าคุยเรื่องของโครงการต่างๆครูทำผลงานในรูปแบบของโครงการค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะ
เราอยากฟังตัวอย่างที่ตอนนี้ครูกำลังทำอยู่อะครับผม
ค่ะก็คืออย่างนี้ค่ะคือความสนใจส่วนตัวเนี่ยก็คือความที่มีพื้นฐานของการเป็นคนเขียนสารคดีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากขยายบทบาทของตัวเองนะที่มันจะเป็นประโยชน์ได้มากกว่านี้ไหมก็อยากจะเข้าไปทำกิจกรรมในเรือนจำเพราะเรามองว่าคนในเรือนจำมีความทุกข์ที่ซับซ้อนคือทันทีที่คุณไม่ว่าจะผิดหรือจะพลาดหรือจะเป็นแพะก็ตามแต่พอเข้าไปเป็นกลายเป็นนชนักโทษชายหรือกลายเป็นนยนักโทษหญิงเนี่ยปัญหามันตามมาเป็นพรวนเลย
ครับ
ก็คือครอบครัว ฐานะเศรษฐกิจคือครอบครัวก็ต้องพลอยแค่แค่ว่าเหมือนกับเสียหายไปด้วยไม่นับบางทีเสาหลักของครอบครัวต้องเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็บางทีลูกเต้าอาจจะเรียนไม่จบอาจจะต้องดิ้นรนนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะตามไปเป็นพรวนเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราได้เข้าไปสอนเข้าไปทำกิจกรรมในเรือนจำเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ คือทำให้ชีวิตของคนที่ในนั้นเนี่ยได้มีคุณค่าบ้างแม้จะอยู่ในเรือนจำแล้วก็เมื่อเขาพ้นโทษออกมาเขาจะได้ไม่กลับไปทำผิดซ้ำ สังคมก็ปลอดภัยขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะทำกิจกรรมในเรือนจำกลางบางขวางเพราะว่าตอนนั้นที่คิดอายุก็เริ่มเยอะขึ้นคือช่วงเวลาในชีวิตเราเนี่ยมันเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราน่าจะไปทำกิจกรรมในพื้นที่ที่เป็น top of the top ก็คือมหาวิทยาลัยบางขวางนี่แหละคือหมายถึงเรือนจำกลางบางขวางก็เปรียบเสมือนจุฬาธรรมศาสตร์เพราะที่นั่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทษสูงๆโทษประหารโทษตลอดชีวิตหรือโทษตัวเลขเยอะๆอะค่ะก็ได้มีโอกาสที่เข้าไปทำร่วมกันกับหลายหน่วยงานนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นโครงการกำลังใจในพระดำริของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะคะพระอิสริยยศในขณะนั้นนะคะสิบสองปีแล้วนะคะจริงๆฝันมานานแล้วล่ะแต่ได้มีโอกาสทำก็เมื่อผ่านไปแล้วสิบกว่าปี
ครับ
<laughs> คือความฝันมันสุกงอมอยู่ในใจนะคะก็เข้าไปตอนอายุห้าสิบสามแล้วก็เริ่มจากต้นทุนที่เรามีคือเราเป็นนักเขียนสารคดีนะคะเพราะฉะนั้นต้นทุนของเราก็คือไปสอนลูกศิษย์ของเราให้เขาได้เขียนเรื่องราวชีวิตของเขาเป็นอุทาหรณ์เป็นครูให้กับสังคม
ครับ ครับ
คือจะผิดจะพลาดจะเป็นแพ้เนี่ยแต่เขียนออกมาแล้วมันเป็นครูให้กับผู้อ่านจะได้ใช้ชีวิตกันด้วยความระมัดระวังจะได้ไม่ต้องมาตกอยู่ในพื้นที่แบบนี้ค่ะก็สอนมาหลายรุ่นแล้วแล้วก็เราสร้างนักเขียนในเรือนจำจำได้ว่าวันแรกที่เข้าไปในเรือนจำก็มีลูกศิษย์ทั้งหมดสามสิบคนมีประมาณ เจ็ดแปด คนที่เบิกตัวมาเรียนที่แดนการศึกษาเนี่ย
ครับ
แล้วก็ ใส่โซ่ตรวนมาเพราะว่าเขาคือนักโทษประหารนะคะ
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้ตกใจนะคือเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ประสาทแข็งมั้งหรืออะไรเงี้ยคือเราเจอเรื่องอะไรมาแบบเยอะนะคะก็เป็นเหมือนลูกศิษย์ก็ดูแลกันมาค่ะแล้วก็ผลงานของลูกศิษย์ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ Seven Book Award สองปีซ้อนเขาก็เขียนงานกันมาเจ็ดเล่มนะ
ครับ
ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แบบฮือฮาแล้วก็เป็นหนังสือที่ขายดีมากหนังสืออิสรภาพบนเส้นบรรทัดสิบสามนักโทษประหารเพราะเขียนโดยผู้ต้องขังจากบางขวางซึ่งเป็นนักโทษประหารนะคนก็จะอยากรู้ว่าชีวิตเขาอยู่ในนั้นเป็นยังไงนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จจากนั้นเราก็ทำกิจกรรมเรื่อยมาค่ะเป็นกิจกรรมถัดมาก็คือจิตอาสาโครงการจิตอาสาก็จะเอานักเรียนก็คือชุดเดิมมาต่อยอดก็บางขวางนี่เป็นผู้ต้องขังชายทั้งนั้นนะคะก็มาเรียนถักหมวกถวายพระทำหนังสืออักษรเบรลให้คนตาบอดที่จังหวัดแพร่ด้วยนะคะถัดจากนั้นก็เขียนนิทานภาพสำหรับเด็กเด็กเล็กๆเด็กศูนย์ถึงหกขวบอะค่ะคือเรารู้สึกว่าแล้วเป็นแบบโทษประหารอะเราจำภาพที่ลูกศิษย์สองคนซึ่งเป็นมือปืนอ่านนิทานเด็กให้กันฟังแล้วก็แบบเฮ้ยเรารู้สึกนี่มันแววตาและกิริยาของเด็กนะคือเราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีความเป็นเด็กมีความเยาว์วัยอยู่ในตัวเขาผลัดกันอ่านนิทานแล้วก็แบบหัวเราะกันแก๊กแก๊กเหมือนเด็กอะค่ะเรารู้สึกว่าคนเราทุกคนมีความเป็นเด็กในตัวมีความอ่อนเยาว์มีความนุ่มนวลนะคะเพราะฉะนั้นเราดึงส่วนนี้ออกมาจากผู้ที่ชื่อว่านักโทษประหารและปรากฏว่าผลงานที่ออกมาทางโครงการกำลังใจก็รู้สึกพิมพ์แล้วก็ถวายสมเด็จพระเทพนะคะแล้วก็จำหน่ายนำไปมอบให้กับศูนย์เด็กเล็กทั่วประเทศค่ะและครูที่เข้าไปสอนก็บอกอุ้ยพวกนี้คืองานเขาใสสะอาดไม่น่าเชื่อว่านี่มันผลงานของอาชญากรตัวกลั่นจากบางขวางเลยนะเราก็รู้สึกว่าอันนี้มันก็เป็นการสร้างคุณค่าของเขามาเรื่อยๆล่าสุดก็คือเราเปิดการสอนปั้นพระพุทธรูป
ครับ ครับ ครับ
ในผู้ต้องขังที่บางขวางนี่แหละค่ะก็มาเรียนปั้นพระพุทธรูปก็เอาอาจารย์เข้าไปสอนเนี่ยนะคะทำร่วมกันระหว่างหลายหน่วยงานคือโครงการชื่อว่าโครงการปั้นดินให้เป็นบุญก็สอนกันมาแล้วสี่รุ่น แล้วก็แปลกมากที่พระพุทธรูปจากบางขวางจากอาชญากรตัวกลั่นทั้งหลายเนี่ยพระพักตร์ของพระพุทธรูปสะอาดสว่างมีความสงบคนเห็นแล้วก็แบบตะลึงคือเราก็จะบอกกับลูกศิษย์ว่าการที่เรามาปั้นพระพุทธรูปเหมือนกับเราได้มาเข้าเฝ้าสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้าทุกวันเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นอานิสงส์เป็นคุณค่าที่ลูกศิษย์บางคนก็บอกว่ามันยากจะเชื่อนะที่ครั้งหนึ่งอ่ะเราอยู่ในสถานะผู้ต้องขังอย่างเนี้ยโทษสูงด้วยแต่เราได้เรียนการปั้นพระพุทธรูปจะมีชาวพุทธสักกี่คนที่ได้มีโอกาสปั้นพระพุทธรูปด้วยน้ำมือของตัวเองนะคะก็จากนั้นเราก็ตั้งกองทุนชื่อว่ากลุ่มเพื่อนหลังกำแพงนะคะที่เราทำกิจกรรมก็คือเรานำพระพุทธรูปที่ได้จัดหาเจ้าภาพเพื่อนำพระพุทธรูปเหล่านี้ไปมอบยังโรงพยาบาลเพราะโรงพยาบาลเต็มไปด้วยคนที่มีความทุกข์ทุกกายทุกใจตอนนี้เรานำไปมอบให้กับโรงพยาบาลจะครบทั่วประเทศแล้วค่ะจะไปทริปสุดท้ายในประเทศไทยก็คือประมาณช่วงก่อนเข้าพรรษาต้นเดือนกรกฎาคมก็ เป็น หนึ่งพัน องค์แล้วนะคะ แล้วเราก็นำเงินจำนวนนี้หลังจากหักค่าใช้จ่ายมาตั้งเป็นกองทุนลูกศิษย์ทุกคนเมื่อพ้นโทษเขาสามารถกู้ยืมได้เพื่อไปประกอบอาชีพวงเงิน หนึ่งหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท เราเป็นแค่กองทุนเล็กๆ และเงินจากตรงนี้เราก็นำไปซื้อของสำหรับใส่บาตรแล้วก็นิมนต์พระจากวัดบวรนิเวศที่บางลำพูแล้วก็วัดชลประทานรังสฤษฎิ์อะค่ะเพื่อที่จะนิมนต์พระเข้าไปแล้วก็เราซื้อของสำหรับใส่บาตรให้กับผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยในโรงพยาบาลราชทัณฑ์เดือนหนึ่งประมาณห้าร้อยชีวิตนะคะ
ครับ
แล้วก็ผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยแล้วก็คนแก่ในเรือนจำกลางบางขวางกับคลองเปรมอีกประมาณสามร้อยชีวิต เงินจากพระพุทธรูปนำไปทำกิจกรรมตรงนี้ ซึ่งเราบอกลูกศิษย์ว่าถึงเขาจะอยู่ในนั้น คุณค่าในชีวิตของเขามันยังมีอยู่ ตัวผู้ปั้นหลายคนอาจจะยังอยู่ในเรือนจำ แต่ว่าพระพุทธรูปของเขาไปถึงไหนถึงไหนแล้วก็ได้เป็นประโยชน์ ได้เป็นบุญกุศลที่เขาจะพึงระลึกรู้ได้ค่ะ พระพุทธรูปเราไปไกลถึงเนปาลถึงอินเดีย เราก็ได้เดินทางไปมอบมาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าน่าภูมิใจ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมาก เป็นการสร้างคุณค่า แม้เมื่อคุณเป็นมนุษย์ที่มองดูเหมือนไร้คุณค่า ถ้าตามสายตาสังคมอ่ะคุณได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ได้ทำสิ่งที่เป็นกุศล เป็นความงดงามของชีวิตนะคะ แล้วก็เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะหล่อเลี้ยงคุณค่าหล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจเขา เพราะว่าครั้งหนึ่งมือซึ่งเคยปั้นพระรูป แล้วเขาไม่ได้มาปั้นแค่วันเดียว เขาก็จะปั้นกันเป็นเรียนกันไปสิบเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นภาพเหล่านี้เนี่ยมันจะฝังอยู่ในสมอง มันฝังอยู่ในความทรงจำ แล้วก็เราเชื่อว่าเขาจะไม่กลับไปทำผิดซ้ำเมื่อเขาไม่กลับไปทำผิดซ้ำ สังคมก็ปลอดภัยขึ้นนะคะอย่างน้อยอาชญากรรมลดน้อยลงเท่าที่เราทำได้เราก็รู้สึกว่าเราชื่นใจแล้วค่ะ
ครับ ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวประสบการณ์ที่น่าสนใจของคุณอรสมสุทธิสาครยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านมาพบกับเรื่องราวของคุณอรสมสุทธิสาครอีกครั้งหนึ่ง แต่จะในประเด็นไหนบ้างนั้นรอติดตามรับฟังกันได้ในรายการนะครับสำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับ เป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง หรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าว เล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
สำหรับข่าววันนี้นะครับ รายการของเราได้หยิบประเด็นการเปิดโครงการการพัฒนาอาชีพระยะสั้นแก่ผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ โดยเรืออากาศโทสมพรปานดำ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการการพัฒนาอาชีพระยะสั้นหรือ Upskill Reskill ให้กับผู้เรียนและประชาชนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษโดยมีนายธนาวุฒิถาวรพราหมณ์ นายกเทศมนตรีเมืองปากพูนนะครับ นายสุรศักดิ์นาคารักษ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีธรรมราช นายวีระขเนย นายกสมาคมคนพิการจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้อำนวยการวิทยาลัยในสังกัดอาชีวศึกษาในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช บุคลากรและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนประชาชนในพื้นที่ตำบลปากพูนนะครับ เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการการพัฒนาอาชีพระยะสั้นแก่ผู้พิการที่อาคารศรีปากพูนวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ และโอกาสนี้นะครับ นายสุรศักดิ์นาคารักษ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีธรรมราช ได้กล่าวถึงโครงการการพัฒนาอาชีพระยะสั้นหรือ Upskill Reskill ให้กับผู้เรียนและประชาชนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาโดยคำนึงถึงสิทธิและโอกาสเสมอกันเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ประกอบกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอสนะครับ ได้เร่งขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ หรืออาชีวศึกษาเพื่อคนพิการ เพื่อมุ่งแก้ปัญหาคนพิการในวัยเรียนที่ไม่ได้รับการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยการจัดฝึกอบรมอาชีพที่สอดคล้องกับความถนัดหรือความสนใจของนักเรียนพิการ ด้วยแนวคิดเด็กหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ และสร้างโอกาสสร้างงานสร้างอาชีพ ภายใต้การบูรณาการความร่วมมือกับเทศบาลเมืองปากพูน สมาคมคนพิการนครศรีธรรมราช สถานประกอบการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อการขยายโอกาสทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สร้างความเท่าเทียมทางการศึกษาของผู้พิการนะครับ เพื่อเสริมสร้างทักษะอาชีพระยะสั้น Upskill Reskill ให้กับผู้เรียน ทั้งประชาชนทั่วไปและคนพิการที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยการบูรณาการรายวิชาให้ตรงกับทักษะและความพิการของผู้เรียนนะครับ ขณะที่เรืออากาศโทสมพรปานดำ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ ได้กล่าวว่า ในการจัดการเรียนการสอนของคณะกรรมการอาชีวศึกษานั้น มุ่งเน้นการสร้างบุคลากรเพื่อออกมาประกอบอาชีพส่วนตัว และเป็นเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนะครับ และในการพัฒนาและสร้างอาชีพก็จะคำนึงถึงความต้องการของตลาด รวมทั้งต้องตรงกับความถนัดความต้องการและต้องบูรณาการรายวิชาให้สอดคล้องกับความพิการอย่างยิ่ง ซึ่งจะเน้นการปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในการเปิดตัวโครงการนี้ได้มีการจัดแสดงความสามารถของคนพิการ การมอบคูปอง เรียนฟรี มีอาชีพ ให้แก่ประชาชนผู้สนใจ การจัดนิทรรศการผลงาน และการสาธิตการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรพัฒนาอาชีพระยะสั้น ซึ่งได้แก่งานนวดฝ่าเท้า งานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน และงานซิลสกรีนเป็นต้นนะครับ ขอขอบคุณที่มาของข่าวหนังสือพิมพ์บ้านเมืองออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ในเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ